มีเยลลี่ลูกตากี่อันเนี่ย ทำไมเยอะมากเลย ส่วนฉันได้แค่ลูกตาอันเดียวเอง แล้วมันไม่ตลกสักนิด มันไม่ตลกเลยนะ เอานี่ไป ถึงมันจะมีแค่อันเดียวแต่ก็อร่อยสุดๆ ฉันว่ามีล่าอารมณ์ไม่ดีละฉันว่าการแกล้งของฉันทำให้เธออารมณ์ดีขึ้น หวังว่ามันดูไม่โหดร้ายเกินไปนะสำหรับเธอ แต่ฉันว่ามันตลกเป็นบ้าเลย เมล่าดูสิว่าฉันทำอะไรลงไป มันเจ็บมาก ตาของฉันมันหลุดออกมาแล้ว อะไรกัน โอ้ยตาย มันสยองสุดๆ เอามันออกไปจากฉัน พวกเธอทำอะไรกัน อ๋อฉันหายใจไม่ออก เมล่าเธอเพิ่งทำให้จูลี่ติดคอ เธอหายใจไม่ออกแล้ว โอ้ยยัง นี่มันอร่อยจังเลย อ๋อ แต่ลูกตามาจากไหนกัน น่าขยะแขยงสุดๆเลย หลังจากการแกล้งบ้าๆการกินลูกเยลลี่อร่อยๆก็จะเป็นสิ่งที่ฉันต้องการ
Okay.
เห็นด้วย ฉันก็อยากกินขนมของฉันแล้ว ดูสิว่าลูกตาของฉันมันใหญ่แค่ไหน อเล็กซ์ นายรออะไรอยู่ล่ะ เดี๋ยวจะให้ฉันกินของนายแทน ไม่ล่ะ ฉันจัดการของฉันได้ ทำไมไม่แบ่งให้ฉันบ้างล่ะ งั้นแบ่งให้ฉันด้วยนะ เราเป็นเพื่อนกัน สาวๆไม่ต้องพยายามหรอก ฉันจะไม่ให้ใครอะไรทั้งนั้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันเห็นทุกอย่างรอบตัวเลย อเล็กซ์หลายตา ทำไมทุกคนถึงได้ขนมเยอะจัง แต่ฉันได้ช็อกโกแลตทวิกส์แค่อันเดียวเอง หวังว่าอย่างน้อยมันต้องอร่อยมากๆ ฉันไม่ใช่ถังขยะนะลากทิ้งใส่ฉันได้แล้ว เธอคร่ำครวญอะไรนักหนา เธอทำตัวเป็นเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆไม่ได้ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ที่จะแบ่งช็อกโกแลตเป็นหลายๆชิ้น เลื่อยไฟฟ้าจะช่วยฉันได้ หวังว่าอเล็กซ์จะไม่ร้องไห้อีกนะ เอานี่ไปทวิกซ์ อย่าตัดพวกเราด้วยเลื่อยไฟฟ้านะ พวกเธอไม่จำเป็นเลื่อยไฟฟ้าสำหรับช็อกโกแลตเท่านั้น นี่มันน่ากินมากเลย โอ้ให้ตาย นี่มันคือทวิกซ์ที่อร่อยที่สุดเลย ถึงตาฉันกินช็อกโกแลตแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องเอาห่อออกก่อน ตอนนี้ก็เริ่มกินได้ ดีจัง ดีมากๆเลย แต่ยังขาดอะไรไปบางอย่าง เธอรู้ไหมว่าช็อกโกแลตควรกินคู่กับอะไร นมยังไงล่ะ ทำไมทุกอย่างถึงมาโดนหน้าฉันตลอดเลย ฉันรู้แล้วมันต้องอร่อยสุดๆ ช็อกโกแลตทวิสกับนม สวรรค์ของคนชอบกินช็อกโกแลตเลย นี่แหละลงตัวสุดๆ นมกับช็อกโกแลต ฉันไม่อยากให้ช็อกโกแลตหมดเลย แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ อเล็กซ์ เธอน่าจะเริ่มกินได้แล้วนะ
Okay.
ฉันเพิ่งนึกอะไรดีๆออก แน่นอน ว่าช็อกโกแลตเฉยๆมันก็อร่อย แต่มันน่าเบื่อเกินไป มาสร้างตึกสูงๆกันเถอะ มันเจ๋งกว่าเยอะเลย นูเทลล่าจะเป็นกาวที่เยี่ยมไปเลย ว้าว อเล็กซ์ เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอสร้างตึกได้ แน่นอน ฉันทำได้มากกว่านี้อีก ฉันหวังว่าตึกมันจะทำลายสถิติอะไรสักอย่างนะ ฉันอยากให้ทุกคนได้รู้เกี่ยวกับมัน
Oh!
แต่มันน่ากินมากเลย เรามากินกันดีกว่า พวกเธอทำอะไรนะตึกกำลังสั่นเธอทำมันล้มแล้ว อเล็กซ์ พวกเราขอโทษนะ แต่ช็อกโกแลตมันอร่อยเกินห้ามใจ ไม่เป็นไร มองกันนกช่วยฉันได้ แต่ก็ช่างตึกมันเถอะ
Oh.
ว้าว มันฝรั่งทอดกรอบมาเป็นภูเขาเลย และทั้งหมดนี้เป็นของฉัน ใช่เธอได้เยอะมาก แต่ฉันได้แค่อันเล็กกระจิดเดียวเอง ฉันแทบจะมองไม่เห็นมันด้วยซ้ำ แต่ถ้ามีแว่นขยายน่าจะช่วยได้
Nice.
จริงๆมันดูน่ากินมากเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆ เรามาทดสอบดูกันเถอะ อร่อย แต่มันเล็กแบบเล็กมากๆเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันกำลังหิวพอดี ใครเขาปิดกระป๋องกันแบบนี้นะ ไม่มีใครเปิดได้แน่ๆ ถ้าไม่มีตัวช่วยพิเศษแบบนี้ ตอนนี้ก็เปิดได้แล้ว ฉันจะแสดงให้ทุกคนดู และพวกเธอจะได้เรียนรู้วิธีกินมัน อร่อย ใช่ มันฝรั่งทอดกรอบพวกนี้มันล่อตาล่อใจสุดๆเลย และในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ย้ำย้ำ โอ๊ย หยุดนะ มันเจ็บ โทษที แต่ฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว ขนมพวกนี้มันดีมาก หยุด และหมวกกันน็อกจะช่วยฉันได้ ฉันแทบไม่รู้สึกอะไรเลย และฉันจะสอนบทเรียนให้เธอได้รู้ สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ถล่มตึกมันฝรั่งทอดกรอบด้วยรสนี้ มันอร่อย แต่มันหนักมากเลย ไม่เอาบรอกโคลี เม็ดประหลาดประหลาดนี่คืออะไร และรสชาติมันก็ ชวนอ้วกสุดๆ แต่ฉันว่าฉันรู้แล้วต้องทำยังไงกับมันดี ถ้าฉันปลูกมันและดูแลมัน มันก็จะงอกมาเป็นอะไรอร่อยๆ เธอปลูกแต่พวกเราทรมาน เลิกคำควรนะ แล้วนานแค่ไหนที่ฉันต้องรอให้มันโตนะ โตสักทีสิ โต แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ ถึงเวลาที่เธอต้องจัดการกับบรอกโคลีของเธอแล้ว กลิ่นเหม็นเขียวของมันทำให้ฉันอยากอ้วก เหมือนมีใบหญ้าอยู่ในปากของฉันเลย ในปากของฉัน กลิ่นมันแย่สุดๆ ฉันต้องดื่มอะไรสักหน่อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ฉันแค่ต้องการน้ำให้ต้นไม้ของฉัน
What?
โอ้พวกเธอมีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น มันกำลังสั่น หวังว่ามันปลอดภัยนะ จูลี่ เธอปลูกบรอกโคลีให้ตัวเอง ใช่ มันงอกออกมาแล้วล่ะ ตอนนี้เธอก็ต้องกินมัน เอาให้ตาย ไม่จริง เป็นไงบ้าง อร่อยไหม ไม่ ไม่เลย เหม็นเขียวสุดๆ แล้วก็หยุดหัวเราะได้แล้ว มิล่าตาเธอแล้ว ไม่ ฉันไม่อยากกินบรอกโคลีอันมหึมานี่ บางทีก็แค่เอามันทิ้งไปสิ ดูนั่นสิมิกกี้เมาส์ ไหน พวกเธอนี่เซ่อจริงๆ ตอนนี้เราต้องรีบโยนบรอกโคลีทิ้งไป หยุด เธอคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุดเหรอ ไม่หรอก ฉันจะรับบรอกโคลีทั้งหมดไว้ ฉันกินหมดแล้ว และนี่คือส่วนที่เธอโยนทิ้งไป ฉันนึกว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีก เพื่อนไม่โกงกันหรอก ดังนั้นกินให้อร่อยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เลย
Hey!
เอาแล้วไง ฉันได้แค่อมยิ้มจุ๊บจุ๊บแค่อันเดียวเอง ฉันไม่ชอบเลย ฉันโชคดีกว่าเยอะเลย เยี่ยม อเล็กซ์ดูของฉันก่อนสิ ของเธอเที่ยวไม่ติดเลย ว้าว ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย ฉันไม่เคยเห็นอมยิ้มขนาดนี้มาก่อน มันเริ่มจากอันเล็กเถอะ ก็ได้ แต่เราต้องเอาห่อออกก่อนนะ ดูเหมือนว่าเธอทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ ฉันจะไม่ยอมแพ้ และหยุดหัวเราะด้วย ไม่นะ ฉันทำมันหลุดเลย ฉันไม่รู้เลยว่ามันทำได้ด้วย สิ่งที่สำคัญคือก้อนน้ำตาลมันไม่ได้บุบสลาย นี่แหละที่ฉันต้องการ อร่อยจัง เยี่ยม ว้าว เธอกินหมดแล้วจัง ตอนนี้ก็อเล็กซ์ เยี่ยม ฉันรอตั้งนานเลย ดูสิว่าฉันเอาที่ห่อออกได้ง่ายมาก ว้าว ฉันต้องเรียนรู้จากเธอตั้งเยอะเลย หยุดทำอะไรเล็กๆได้แล้ว ถึงเวลาเล่นใหญ่ ฉันจะกินทั้งหมดในครั้งเดียว เธอกำลังทำอะไรอยู่อเล็กซ์ ไม่ต้องกลัว ฉันแค่จะทุบก้อนน้ำตาลของฉัน ดูสิ มันได้ผล เหลืออีกไม่เยอะแล้ว โอ้เยี่ยม ฉันนี่แข็งแรงสุดๆ หยุดนะอเล็กซ์ เรากลัว ก็ได้ พอแล้วเสร็จแล้ว ตอนนี้ฉันก็เอามันใส่ชาม โอ้ว้าว มีเยอะเลย ไอเดียเธอเจ๋งมาก โอ้ แล้วฉันต้องใช้เอาเมียมอีกอันนึง ฉันเหลือมันไว้ด้วยมีเหตุผล ตอนนี้เธอก็สามารถจุ่มมันในผงลูกกวาดแล้วก็กินมัน แย่จังที่มันหมดเร็วมาก แต่ฉันก็เอาผงลูกกวาดที่เหลือเข้าปากไปเลย นี่ก็ไม่เลวเลย นี่มันอร่อยมาก ฉันไม่อยากหยุดเลย เธอทำหกไปกว่าครึ่งเลย มิล่าตอนนี้ก็เธอแล้ว ฉันต้องการเครื่องดูดฝุ่น ปิดมันเดี๋ยวนี้ อ๋อโทษที ฉันบังเอิญหันไปทางพวกเธอน่ะ ฉันต้องเอาที่ห่อออก เป็นความคิดที่ดีมาก ใช่ ฉันก็ชอบเหมือนกัน ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรขวางการกินอมยิ้มของฉันได้แล้ว เธอเอามันเข้าปากให้หมดได้ยังไงเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันว่ามันจบไม่สวยแน่ๆ
What?
ดูเหมือนว่าอะไรจะพูดถูก จะเปิดดูมันติด ฉันทำอะไรไม่ได้เลย เอาล่ะ เดี๋ยวพวกเราช่วยเธอเอง อดทนไว้นะ อ๋อ ระวังหน่อย เธอทำฉันเจ็บ ว้าว นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันฟันกรามของมิล่า นี่มันฝันร้ายชัดๆ ไม่เป็นไรฉันเอามันกลับที่เดิมแล้ว นี่มันบ้าอะไรกัน
Hmm.
ฉันแทบจะมองไม่เห็นแน่แต่มันดูเหมือนเม็ดข้าวโพด เธอพูดถูก ฉันว่ามีหลายเม็ดเลย มันไม่มีกลิ่นด้วย เธอยังไม่เข้าใจสินะใช่ไหม
Wow.
เม็ดข้าวโพดพวกนี้มันใช้ทำป๊อปคอร์นได้ แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เราต้องใช้หัวคิดอ๋อฉันมีไอเดียแล้ว
Hmm.
ถ้าฉันแค่กัดมันเข้าไปล่ะ
No!
อ๋อมันไม่ได้ผล
Hmm.
มันแข็งเกินไป ต้องหาวิธีอื่น อ๋อฉันนึกออกแล้ว ฉันว่าที่หนีบผมจะช่วยฉันได้ ฉันคิดว่ามันพลังพอที่ทำให้มันข้าวโพดหนึ่งอันสุกมาแล้วมันได้ผลไหม ฉันคิดว่ามันนานเกินไปนะ อเล็กซ์มาเล่นกันเถอะ หรือนอนดี จูลี่พูดถูก มันนานเกินไป ว้าว มันได้ผลแล้ว เยี่ยมเลยเดี๋ยวสิมันน่ารักขนาดไหน
Wow.
เก่งมาก พวกเราช่วยในตาเธอมิล่ะ หวังว่าฉันไม่รอเกินนะ โอ้ใช่ มันอร่อยมากเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว
Hmm.
ฉันต้องการอะไรที่จริงจังกว่าที่เหน็บผม ฉันว่าเตารีดนี่แหละเหมาะเลย เออฉันไม่แน่ใจมันจะได้ผลนะ วิธีของเธอก็ทำให้เราสงสัยเหมือนกัน ตอนนี้ฉันทำมันได้แล้ว โอ้ มันเร็วมากเลย โอ้เธอทำให้เราทึ่งไปเลย โอ้ยฉันเผามือตัวเอง มันร้อนเกินไป เออบางครั้งเธอก็ควรระวังหน่อยนะ ฉันหวังว่าป๊อปคอร์นจะช่วยทำให้ฉันลืมความเจ็บได้ เออ มันเยี่ยมไปเลย
Hmm.
และฉันจะทำยังไงกับพวกมันดี อ๋อฉันมีความคิดดีๆแล้ว ว้าวนั่นมันอะไรน่ะ เครื่องทำป๊อปคอร์นไงล่ะ พวกเธอไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะบอกว่าใช้ยังไง ก่อนอื่นต้องเทเม็ดข้าวโพดลงไป
Wow.
ใช่แค่นั้นเอง ตอนนี้ก็แค่รอ ดูสิมันได้ผล ป๊อปคอร์นของฉันพร้อมแล้ว นี่มันน่าเหลือเชื่อ เป็นความมหัศจรรย์ของเทคโนโลยี ฉันว่าเรามาเพิ่มเม็ดข้าวโพดลงไปกันเถอะ มันออกมาไม่เยอะเท่าไหร่ เออใช่ ต้องแบบนี้สิ ฉันชอบแบบนี้มากกว่า ว้ายังมีเมล็ดข้าวโพดเหลืออีก ฉันจะใช้มันให้หมดเลย ฉันว่าเครื่องของเธอมันควบคุมไม่ได้แล้ว นี่สิยิ่งดีเลย นี่มันกล้องของจริงเหรอ มันดูน่ากลัวสุดๆ ฉันกลัวที่จะจับมันด้วยซ้ำฮะน่ากลัว ยังดีที่เธอได้แค่หนึ่งตัว
Hmm.
ดูจานของฉันก่อนสิ แต่ฉันว่ามันไม่น่ากลัวสักนิด กุ้งพวกนี้ไม่ได้อันตรายสักหน่อย
Oh no!
ฉันก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ ฉันนึกไม่ออกเลยว่าจะจัดการกับจานใหญ่ๆแบบนี้ยังไง
Gross!
งั้นฉันให้มิลาเริ่มก่อนดีกว่า ขอบคุณนะอเล็กซ์ เธอนี่เป็นเพื่อนแท้เลย เธอรู้ว่าต้องให้กำลังใจกันในช่วงเวลาลำบาก มันก็ไม่น่าขยะแขยงเท่าไหร่ที่ฉันคิด จริงเหรอ ใช่สิ ฉันชอบรสชาติของมันด้วยซ้ำให้ฉันกินทั้งจานยังได้เลย อร่อย ไม่คิดว่าฉันจะชอบมันนะเนี่ย เอาจริง ฉันก็ประหลาดใจเหมือนกัน มันอร่อยดีนะ มิล่า บางทีเธอน่าจะอยากแปรงฟันนะ หลังจากมื้ออาหารแบบนั้น น่าอายจัง ไม่ต้องรู้สึกแย่ มันเกิดขึ้นได้ ฉันหวังว่าฉันจะจัดการกับจานแบบนี้ได้ดีเหมือนเธอ เอาล่ะ เริ่มจากคำเล็กๆละกัน ฉันจะลองกัดสักคำ แปลกจัง ฉันรู้สึกว่ากุ้งมันขยับอยู่ ลองกินตัวอื่นดีกว่า ดีนะที่ฉันมีให้เลือกหลายอย่าง แต่ก่อนอื่นฉันเอาส่วนที่กินไม่ได้ออกก่อน จูลี่ เธอกำลังทำอะไรอยู่น่ะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ฉันก็แค่เอาเปลือกกุ้งออกนะ อย่ามาแก้ตัว ดูสิว่าเธอทำอะไรกับเรา โทษทีนะพวกเธอ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ช่างเธอกินได้แล้ว มิล่าพูดถูก มันอร่อยมากๆเลย
Wow!
ฉันน่าจะได้จานใหญ่กว่านี้ ให้ฉันกินทั้งวันยังได้เลย โอ้ฉันรู้สึกหิวอีกแล้ว เยี่ยม น่าเสียดายนะที่มิล่ากับฉันไม่มีอะไรเหลือแล้ว ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วอเล็กซ์ เอาล่ะ พวกเธอกินเป็นตัวอย่างที่ดีมาก ตอนนี้ฉันก็พร้อมที่จะลองเหมือนกันแล้ว เยี่ยม มันอร่อยมากจริงๆ ขอพวกเราลองบ้างสิ ไม่มีทาง พวกเธอก็กินไปแล้วไง อย่างน้อยก็ให้กุ้งพวกเราคนละตัวนะ พอได้แล้ว ฉันบอกว่าไม่ไง เลิกกวนเวลาการกินของฉันได้แล้ว อร่อย พวกเราหิวมากเลย ให้เรากินหน่อยนะ เอาล่ะ พอใจเธอหรือยัง ตลกมาก ขี้ตะกะเอ้ย จำไว้เลย ไม่เอานะ อย่างงอนเลย ฉันก็แค่ล้อเล่น เอาไม่นะ มันมีตัวที่ยังไม่ตายอยู่ในจาน ฉันกลัว แกมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เจ้าตัวน้อย แกไม่เป็นไรนะ เอาไม่ มันหนีบนิ้วฉัน ทำอะไรสักอย่างสิ อย่าโยนมาที่ฉันนะ เจ็บจัง นี่คือบทเรียนของชีวิตเลยล่ะ ฉันคิดว่าวันนี้มันต้องสนุกมากแน่ๆ เร็วเข้าเปิดฝากันวิต้า เธอก่อนเลย โอ้ไม่นะ เริ่มได้แย่สุดๆ ฉันว่ามันเต็มไปด้วยขวากหนาม ฉันต้องกินกระบองเพชรจริงๆเหรอ มันน่ากลัวมากๆเลย ฉันต้องถูกหนามตำแน่ๆ แต่ก็นะ ทำอะไรไม่ได้แล้วสินะ
Okay.
โอ๊ย เจ็บจัง ขอหยุดเลยได้ไหม แน่นอนว่าไม่ได้ กินเร็วเข้า ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว ฉันจะทนเจ็บทำไม ก็แค่ตัดหนามมันทิ้ง และฉันก็มีตัวช่วยด้วยแหละ ทาดา ตอนนี้ฉันก็ไม่ต้องทนหนามอีกต่อไปแล้ว แต่หวังว่าอย่างน้อยกระบองเพชรมันจะอร่อยนะ เป็นไงบ้าง เธอกินเร็วมากเลย อย่างกับว่ามันเป็นขนมเนี่ย ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย มันชวนอ้วกสุดๆเลย เอ๊ะฉันได้กินแล้ว งั้นก็ถึงตาฉันแล้วสินะ หยุดเลย ผู้หญิงก่อนสิโดยเฉพาะตอนที่ฉันมีไอศครีมอยู่ตอนนี้ โอ๊ย วีต้า เธอเอาไอศครีมของฉันไปทำไม เอาคืนมานะ ไม่มีทาง เห็นไหมว่ามันเป็นทรงกลม นั่นก็หมายความว่าเป็นของฉัน ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง หลังจากโดนความร้อนลูกกลมๆก็จะกลายเป็นของเหลว และพอโคนเป็นรูปสี่เหลี่ยมงั้นก็มันก็เป็นของฉัน
Awesome!
นี่มันอร่อยสุดๆเลย ฉันต้องเสียใจแน่ๆถ้าปล่อยให้วิต้าได้ไป นี่มันเยี่ยมสุดๆ อเล็กซ์ตาเธอเปิดฝาแล้ว
Okay.
ว้าว ว้าว สวยงามสุดๆเลย เป็นแซนด์วิชที่น่ากินมาก ฉันรอที่จะกินไม่ไหวแล้ว ดีจังที่ฉันไม่ต้องแบ่งให้ใครทั้งนั้นน่ะ ความอร่อยนี่เป็นของฉันคนเดียว ของเธองั้นเหรอ แน่ใจ ฉันมีวิธีที่จะกินแซนด์วิชแล้วล่ะ เพราะฉันก็หิวเหมือนกัน อเล็กซ์ วิต้าเรียกเธอน่ะ ตอนนี้ฉันก็แค่ใช้มีดทำให้แซนด์วิชกลายเป็นสามเหลี่ยมสองอัน โทษทีนะอเล็กซ์ แต่ฉันต้องทำมันเข้าใจปะเพราะฉันหิวมากๆเหมือนกัน อย่างนั้นเหรอ งั้นมาดูกันว่าเธอจะยังชอบแซนด์วิชอยู่ไหมกับพริกทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ ฉันว่ามันจะสนุกสุดๆแน่ๆอร่อย แย่จังนะอเล็กซ์ที่เธอไม่ได้กินแซนด์วิชน่ะ ไม่นะ มันไม่อร่อยอีกต่อไปแล้ว มันต้องมีอะไรแปลกๆสอดไส้อยู่แน่เลยอ๋อนี่มันพริกนี่นาทำไมพริกอยู่ในแซนด์วิชกันช่วยด้วย ฉันมีบางอย่างให้ข้างในของเธอติดไฟด้วยละดื่มเซ เอาน้ำมาให้ฉันแล้ว นี่ฉันเพิ่งดื่มมาลงไปเนี่ย อ้ายเผ็ด
Uh-oh.
ว้าว สนุกจัง มาดูกันว่ารอบนี้มีอะไรอยู่ข้างใน วิต้าได้มันฝรั่งทอดกรอบแล้วฉันล่ะ โอ้ฉันหวังว่าฉันจะโชคดีเหมือนกันนะ โอ้ไม่นะ ฉันไม่ใช่หมานะ ที่ต้องกินอาหารหมาน่ะ ฉันไม่อยากกินมันสุดๆเลย แล้วเธอก็ไม่ต้องกิน เพราะฉันจะกินก่อน ฉันอยากกินแตงโมเร็วเท่าที่ทำได้ มันฉ่ำสุดๆเลย เหมาะกับฤดูร้อนสุดๆเลย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงถึงจะได้กินแตงโมบ้าง ด้วยช้อนพิเศษคันนี้ยังไงล่ะ เกซี่เอาช้อนไปสิ มันจะช่วยให้เธอกินง่ายขึ้นนะ ขอบคุณนะ มันเหมาะมือมากๆเลย
Awesome!
เว้นแต่ตอนนี้แตงโมเป็นของฉันแล้ว เพราะเธอเพิ่งทำมันเป็นทรงกลมยังไงล่ะ คราวหน้าดูให้ดีๆกว่านี้นะ ฉันว่าเรื่องแตงโมครั้งนี้คงสอนเธออะไรได้เยอะเลย ฉันจะให้เธออีกอัน แล้วไปสิ พลาด เธออยากปาอะไรก็ปา แต่ฉันขอกินแตงโมให้หมดก่อนละกัน เป็นเพราะเธอ ฉันถึงเหลือแตงโมไม่เยอะแล้ว แต่อย่างน้อยฉันก็เหลือให้กินนิดนึง โดยไม่ต้องให้ใครช่วย หมดแล้ว ริต้าตาเธอแล้ว ฉันว่ามันต้องอร่อยมากๆแน่ๆเลย โดยเฉพาะพริงเกิลฉันชอบมันสุดๆเลย ฉันด้วย และฉันขอทำอะไรสนุกๆบ้าง ฉันแค่ต้องการขัดขวางไม่ให้ริต้าได้กินขนมของเธอ ฉันจะตั้งแค่เขย่ามันแรงๆ
Uh-oh.
แปลกจัง ทำไมมันว่างเปล่าอะขนมไปไหนหมด ใจร้ายมากๆ ทำไมเธอถึงมาทำร้ายขนมของฉันแบบนี้ อย่างน้อยในรูปแบบไหนมันก็อร่อย ในทางกลับกันฉันต้องกินอาหารหมา นี่มันน่าขยะแขยงสุดๆเลย แม้แต่กลิ่นของมันก็สุดจะทน ฉันว่าฉันต้องอ้วกแน่ๆ หรือบางทีฉันจะไม่กินมันดีนะ ไม่สิเธอต้องกิน พวกเธอดูสิมันชวนอ้วกขนาดไหน อย่างน้อยฉันก็แค่ต้องชิมมัน อีแย่สุดๆจะอ้วก อาหารหมาก็ต้องกินในจานพิเศษสิ ไม่ต้องขอบคุณนะ ฉันเอามาให้แล้ว ใช่สิขอบคุณ มันยิ่งดูแย่อีกในจานอาหารข้าวหมา และฉันก็ต้องกินด้วยช้อนไม่ได้อีกด้วย
Hey!
เดี๋ยวฉันช่วยเอง อย่าขยับนะ ฉันจะป้อนแล้วนะ เอาไป เธอชอบไหมล่ะ นี่มันแย่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินในชีวิตเลย เธอคิดว่ามันตลกเหรอ งั้นฉันจะแสดงให้ดูว่าอะไรที่เรียกว่าตลก เธอทำได้ยังไง ตอนนี้พวกเราต้องกินเหมือนหมาแน่ๆเลย สาวๆ พวกเธอคิดว่าครั้งนี้ใครจะโชคดีอะเดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน ไม่ใช่ฉัน ฉันคือผู้ชนะ ฉันชอบซูชิโรมากเลย ฉันก็โชคดี ฉันได้ช็อกโกแลต แล้วมันก็อร่อยสุดๆ แล้วมันหาได้ยากในร้านค้าแล้วนะ นี่มันของล้ำค่าสุดๆเลย ฉันรู้ว่าทุกคนต้องอยากกินแน่ๆ แต่ฉันจะไม่แบ่งใครแน่นอน มันอร่อยสุดๆไปเลย ความอร่อยของมันทำให้ฉันอยากกินช็อกโกแลตชิ้นสามเหลี่ยมเล็กๆนี้ให้หมดภายในพริบตาเลย แต่ก่อนที่ฉันทำแบบนั้น ฉันขอใช้วิชาคาราเต้สายดำของฉันก่อนนะ เอาล่ะ และตอนนี้ทุกคนก็ได้รู้ว่าเกซี่มีวิชาต่อสู้เหมือนกัน และตอนนี้ฉันจะแสดงให้พวกเธอดูว่าความสามารถในการรับช็อกโกแลตด้วยปากเป็นยังไง แต่ยังไม่หมดนะ รับแค่หนึ่งชิ้นใครๆก็ทำได้ แต่ถ้าเป็นหลายๆชิ้นล่ะยิ่งยากขึ้นไปอีก
Oh no!
และฉันรับไม่ได้สักอันเลย เซ็งสุดๆโอ้ไม่เอานะ ที่สำคัญตอนนี้ฉันก็ได้กินซูชิแล้ว ต้องกินด้วยตะเกียบสิ โอ้ไม่อ่ะ ฉันจะกินด้วยตะเกียบได้ยังไง ถ้าฉันเริ่มเรียนตอนนี้คงไม่ได้กินมันแน่ แต่ใครจะมาหยุดฉันจากการใช้ตะเกียบวิธีอื่นล่ะ อย่างเช่น เอาตะเกียบเสียบซูชิและกินมัน ทั้งเจ๋งทั้งสะดวกแถมมือฉันก็ไม่ต้องเลอะอีกด้วย และเธอจะแบ่งให้เพื่อนๆหน่อยไหม ไม่มีทางสิหรอก แต่ทำไมเธออยากได้ล่ะ เธอมีมะนาวฉ่ำๆรอเธออยู่นะ ฉันนึกออกเลยมันจะเปรี้ยวขนาดไหนอะ เย่ทิ้งดีกว่า ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่ามะนาวมันเด้งกลับมาเหมือนบูมเมอแรงได้ นี่เป็นโชคชะตาของเธอแน่ๆ
Okay.
อ๋อกฎของ challenge ยังไงล่ะ ใช่แล้วฉันแค่ต้องหาวิธีให้มะนาวมันพอกินได้ก็พอ อ๋อรู้แล้วแหละฉันต้องการที่ปอกเปลือกมัน
Awesome!
โอ้
Uh-oh!
โอ้โอ้ ฮ่าฮ่าโทษที เอาล่ะ มาลองกินดีกว่า อ๋อ ฉันว่ามะนาวทำให้ฉันหน้าหดลงไปนิดนึง ฉันต้องการรดน้ำด่วน
Awesome!
รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ไม่เอาหอมแดงนะ ฉันไม่อยากปากเหม็น
Oh!
วู้พิซซ่าสามเหลี่ยมชิ้นเบ้อเริ่มเลย เยี่ยม ว้าวและฉันได้ลูกกวาดซ่าป๊อปแป๊ะแสนอร่อย ฉันชอบมัน
What?
ฉันว่าพวกเธอคงไม่ว่าอะไรถ้าฉันเริ่มจัดการหอมแดงนี้ก่อนนะ ฉันอยากรีบจัดการมันเดี๋ยวนี้เลย รสชาติเป็นยังไงบ้าง
Oh no!
หยุดล้อฉันได้แล้ว นี่มันงานช้างเลย เธอก็น่าจะรู้ว่ารสชาติหัวหอมมันเป็นยังไง ถ้าเธอได้กัดมันสักคำเธอคงจะรู้สึก ฉันว่ามีบางอย่างอะไรออกมาจากตัวฉันแล้วล่ะ อีมันสุดๆ ฉันว่าเรารู้แล้วว่าเธอรู้สึกยังไง เดี๋ยวก่อนนะ ดูนี่ก่อนสิ ฉันเพิ่งเห็นไส้กรอกกลมๆบนพิซซ่าของเกซี่ นั่นหมายความว่ามันเป็นของฉัน
What?
ดีจัง อยู่ๆก็มีของอร่อยมาอยู่ตรงหน้า และถ้าตัดอย่างนี้มันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยม งั้นฉันก็จะได้กินเหมือนกัน และที่สำคัญมันก็ไม่ต้องเลอะเทอะ เพราะฉันต้องกินลูกกวาดต่ออีก
What's the matter with you?
พวกเธอทำได้ไง ไม่ละอายใจกันบ้างเหรอ พิซซ่ามันเป็นของฉันนะ ก็ชิ้นนี้มันเป็นสี่เหลี่ยม แปลว่าเป็นของฉันน่ะ ก็ยังไงล่ะ ฉันเกือบไม่เหลืออะไรแล้ว ยังดีที่พิซซ่าของฉันยังไม่ได้ถูกฉกไปหมด อย่างน้อยก็เลยให้ฉันได้กินบ้าง
Awesome!
และฉันก็มีลูกกวาดเต็มถุงเลยรอฉันอยู่ ฉันตื่นเต้นสุดๆที่จะกินมัน มันดูน่ามหัศจรรย์มาก ว้าว มันดูเจ๋งมาก แต่ฉันไม่ต้องให้พวกเธอช่วยหรอก
Awesome!
ฉันคนเดียวก็กินหมดได้ อร่อยสุดๆ ฉันต้องการมากกว่านี้ อเล็กซ์จอมตะกะเอาลูกกวาดใส่บนหัวเธอด้วยสิ โอ้นี่สิ่งดีขึ้นเยอะเลย เธอน่าจะรู้วิธีแบ่งปันกับเพื่อนบ้างนะ